Baby squirrel, you's a sexy motherfucker.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little
ตาเดียวอ่ะ มีกี่ตา
สองตา
ไม่มีปลาตาเดียวมีแต่ปลาสองตาขี้โกง
อี
มาตอบก่อนมาได้
เย้
เลือกหนึ่งชิ้น
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
มือสอง STATION
วันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วกับ episode ที่ 3 นะครับ
ใช่
เป็น EP 3นั่นเองครับกับรายการของเรานะครับผมวันนี้เนี่ย ก็เราได้พาท่านผู้ชมไปดูกับของมือสองมาเยอะ
ใช่พาไปดูเสื้อผ้ามา
หลายอย่าง
รองเท้ามาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพามาดูอะไรที่มันแปลกๆกว่านั้นบ้าง
นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับสินค้ามือสองที่เป็นของตกแต่งบ้านกันบ้าง
คือ EP เนี้ยเป็น EP ที่3แล้วเนาะอย่างที่เราบอกไปเราก็จะพาเนี่ยคุณผู้ชมไปดูของใช้ของเล่นของตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้เผื่อคุณผู้ชมที่แบบว่าอยู่บ้านอะเนาะมันช่วงโควิดมันออกไปไหนไม่ได้มันแบบว่า social distancing อะเนาะแม่เนาะเราก็ต้องแบบ
3 EP แล้วก็ยังโควิด
เห็นไหมล่ะโควิดมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน
โอ้โหเซ็งอะแต่ไม่เป็นไรนะครับรายการของเรานะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับอยู่กับบ้านก็ได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อของสินค้ามือสองเนี่ยมาตกแต่งบ้านก็ได้เป็นความสบายใจของทุกคนนั่นเองจริงๆอ่ะรู้เลยว่าช่วงนี้ทุกคนอ่ะว่างอยู่บ้านเว้ย
มันไปไหนไม่ได้หรอแม่
มันไปไหนไม่ได้อ่ะแล้วแบบต้องการที่จะซื้อของแบบอยากตกแต่งบ้านเวลาที่แบบเวลาเรานอนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเห็นของรกๆแล้วแบบ
มันหงุดหงิด
หงุดหงิดอ่ะแล้วแบบมันสกปรกกับมือ
มันเลยแบบอยากจะจัดห้อง
นะครับวันนี้เราจะพามาดูนะครับผมว่าของมือสองอะไรที่มันถูกแล้วมันแบบปังบ้างนะครับในการจัดห้องต่างๆแล้วก็แบบวิถ่ายรูปเก๋ๆเราอวดลงโซเชียลได้
ถูกต้องมันจะมีของเล่นของใช้เครื่องใช้ต่างๆเอามาจัดห้อง
แจกกงแจกันว่าไป
ถูกต้องมาถ่ายรูปด้วยมาจัดเป็นมุมถ่ายรูปให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าแบบว่าเอาไอเดียไหมจากเรา
ใช่นะครับผม
แม่วันนี้มีเกมมาเล่นอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้ว
ยังไงไหนเล่าสิ
แน่นอนว่ารายการเราก็มีความสนุกตลอดเวลามีความ
สาระก็ได้ความรู้ก็ได้
อีก
ความสนุกสนานยังได้คุณผู้ชมค่ะ
สุดยอดนะครับผมกับรายการของเรานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมแล้วก็มารู้กันเลยรู้ว่าของมือสองที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะเป็นอะไรกันบ้างนะครับก็พบกับเกมได้เลยครับกับช่วงรวมมิตรสะกิดใจ ก็อัญเชิญน้องๆของตกแต่งบ้านเลย
มาเลยจ้ามาเลยจ้าแม่ของแต่งห้องนะจ๊ะ ขยันเคลียร์น้องนิดนึงเนาะ
อุ้ยเห็นไกลๆสวยนะ
เก๋นะจองร้านก่อนเลยหนึ่ง
หลายอย่างมาก
สวยมากอยากได้
มาแล้ววะมา
ใจคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ย
เก่งมากและนี่ก็เป็นของตกแต่งห้องของเรา
นะครับผมก็เป็นทางที่ทีมงานนะครับไปซื้อมาจากตลาดนัดจตุจักรตึกแดงนะครับเป็นบางอย่างนะครับแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยก็คือเอามาเองเป็นของ
เอามาจากทีมงาน
เป็นมือสองนั่นแหละทุกคนอะไรเงี้ยคือบางอย่างมันก็เป็นใช้แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เอามาตกแต่งห้องได้อะไรอย่างงี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
กติกามาเลยจ้ะ
มาเลยจ้ะแม่
อ่ะกติกาของเกมนี้นะคะ ก็คือจะมีคำถามทั้งหมด8ข้อ ให้พิธีกรเล่นให้พิธีกรตอบมา ก็คือข้อแรกเนี่ยจะเป็นคำถามที่ว่าให้เลือกมุมห้องมุม A กับมุม B ใครตอบชนะก็คือมีสิทธิ์เลือกก่อนมุม A กับมุม B
โอเค
ส่วนอีก7ข้อที่เหลือเป็นคำถาม
แล้วมีรูปไหม
ไม่มี
ห้อง
ไม่มี
ไม่มีบอกมุม
ไม่
อ่านเลิศ
แต่ให้
ไปแต่งเอาเองไปจัดเอาเอง
โอเค
อยู่ที่เลือก
ได้เลย
และอีก7ข้อที่เหลือก็คือใครชนะก็จะได้มีสิทธิ์เลือกพบที่อยู่ข้างหน้า
โอเค
ไปตกแต่งมุมนั้นๆที่ตัวเองเลือกก่อน
เริ่ม
เริ่ม
Question one
แรกคือการต่อคำ
ได้เลย
จะให้บอกชื่อตลาดขายมือสองอ่ะ ในประเทศไทยมา
แต่นั้นนี่
ก็คือให้เวลาคิด5วิ
ค่ะ
และใคร dead air ก็คือตุยไป
โอเค
เข้าใจไหม
เข้าใจแม่
และใครชนะก็คือได้สิทธิ์เลือกมุมห้อง A กับ B ก่อน
โอเค
พร้อมนะ
พร้อม
ชนะเลยนะ
เริ่ม
1 2 3เริ่ม
ช่างช่วย
มาถึงก่อน
ตลาดหนองคูก
ตลาดรถไฟ
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
ตอนไม่ใช่รถไฟเลย
1
ตอบสิ
2
ตลาดโรงเกลือ
อรัญประเทศ
1
ตลาด
อุ้ย
2
อุ้ย
3
อุ้ยอะไรอีกอะ
จตุจักร
อุ้ย
1
ซีคอนบางแคโซนมือสอง
เดอะโบบางแคโซนมือสอง
หยุดกิ๊กโกงฉันเคยไปมา
อะไร
มันไม่มี
ไม่มี
มันไม่มี
สรุปมาร์คแพ้นะ
โอเค
มีจริงหรือเปล่าพูดมา
มีจริงมั้ง
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม
นางฟ้าเลือกมุมได้เลย A B
แล้วอันไหน A ไหน B อะ
ไม่รู้ไม่บอกเลือกมาก่อนแต่เห็นเอง
โอเคเลือก A ค่ะ
โอเคได้ B จ้า
โอเคอันที่สอง
โอเค
จะได้เลือกพบใครคนชนะนะ
ต้องยกมือตอบอ่ะ
ก็คือใครตอบได้ก็ตอบมา
โอเค
คำถามแรกข้าวผัดอเมริกันมีขายครั้งแรกที่ประเทศอะไร
ไทยแลนด์
ถูกเลือกหนึ่งชิ้น
มันแน่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ต่อไปคำที่สอง
มา
ส้มตำหนึ่งจานใส่ส้มกี่ลูก
ไม่ใส่จ้ะ
ได้เลือกอีกหนึ่งชิ้น ตาเดียวอ่ะ มีกี่ตา
สองตาสองตา
ไม่มีปลาตาเดียวมีแต่ปลาสองตาขี้โกง
อีเวนต์มาตอบก่อนมาได้ เลือกหนึ่งชิ้น ถามที่สี่นะ อันนี้มีความรู้นิดต้องมีความรู้นิดนึง
ได้
อ่ะ
3.9
ถามว่า ร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ย มีกระดูกกี่ชิ้น
32ตอบพร้อมกัน เสมอได้คนละชิ้น
ไม่ผิดทั้งสอง
เออจบ
ข้อที่ห้าต่อเลยกันไม่มีใครได้
ได้
โอเค
ถามว่ามดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มอเตอร์นอย
อ่ะไม่ใช่
มดเล็ก
ไม่ใช่ ให้โอกาสให้หนึ่งครั้ง
มดพญายม
มดกัดเจ็บ
ผิดทั้งคู่เลยมดทร
อ๋อ
โง่อีกผวดไม่เป็น
เออโง่
คำถามว่า
มา
จ้ำจี้มะเขือเปอกเฉพาะพยางค์สุดท้ายอะร้องว่าอะไร
แปะ ปอก กระท้อนหน้าเว้น
ไปเรื่องแอน
หยุด
อาบน้ำอาบน้ำนม
เอาให้ทวนให้ทวน
เยี่ยมเยี่ยมเบาๆทุกคนเราจะโก้
คำถามสุดท้าย คำถามที่หก
โอเค
น้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา แล้วจะเห็นใคร
เห็นตัวเอง
ได้อีกหนึ่งชิ้น
ไปต่อค่ะ
โอเค
เอาอีกอันหนึงหมดแล้ว
อย่าหยุด
คำถามสุดท้ายแล้วนะ นกมีโทรทัศน์และนัดมีอะไร
นัดมีรู นัดมีเลีย นัดมีเลียมนัดมีเลียม
ได้ไปเลือกไปหนึ่งชิ้น
มา
โชว์หน่อยว่าแต่ละคนได้กี่ชิ้น
มาได้มา2ชิ้นนะครับผมเป็นต้นไม้จากนอกโลกนะครับผม
เรามาได้มาทั้งหมด3ชิ้นค่ะ ก็เป็นแจกันนะคะดอกทิวลิปนะคะ แล้วก็เป็นผ้าสีเหลืองแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน
จริงนะฮะ
เรามี challenge มากกว่านั้นอีก
ยังไงแม่
นับ1 ถึง 3นะ
แล้ว
แล้วแย่งของในจานนี้ไปเลย เอาเป็นว่าพิธีกรได้ของได้พบไปแล้วเนาะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งห้องกันนะครับผมไปเลย
ไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นการตกแต่งห้องของมาร์คนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนังสือนะครับที่วางตรงชั้นเขาเรียกอะไรที่วางนะครับ หนังสือเนาะแล้วก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงแล้วก็เป็น ที่กล่องขนมนะครับ ก็วางตรงนี้แหละนะสวยๆแล้วมั้งนะ <laughs> นะครับผมก็แต่งได้วันนี้แหละ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการตกแต่งห้องของพวกเราทั้งสองคนนะคะผมกับสินค้ามือสองนะคะผมที่แบบว่าเอามาตกแต่งห้องเนาะถ้าใครเนี่ยอยากตกแต่งห้องตาม
ใช่ถ้าเกิดว่าใครชอบใครดูแล้วแบบว่าอุ้ยพี่คนนี้แต่งสวยจังเลยอยากแต่งตามก็เปิดคลิปของเราได้
ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย